เพิ่นบ่ท่านมาก็ยืนแล้วทั้งหลังนั่นน่ะ
หมู่บ้านอื่น
เอาเรื่องมา วันนี้เราไม่เห็นน้ำฝนเราไม่มีน้ำบาดาลก็ประมาณปี เพราะว่า
นี่เก่ง ไปให้ เดี๋ยวฉี่ใส่แน่ แม่ เอาแล้ว นี่เด็กในหมู่บ้านเหรอ กี่คนเนี่ยมีทั้งหมดกี่คน
นะคะเนี่ย
กี่คนเด็กกี่คนเนี่ย โอ้เยอะเยอะ
ไปเรียนให้มันเป็นเหมือนกับเป็นตามอายุของเด็ก เพื่อให้มีพัฒนาการให้เอาทุกส่วนมาบูรณาการ เด็กกี่คนต่อสัดส่วน คนดูแล
นายกครับมีผู้ดูแลเด็กกี่คนของศูนย์เนี้ย
มี3ครับ
มี3คน30คน
จริงๆมี ผู้สูงครับ
ท่าน นายกรัฐมนตรี ท่านรองนายกรัฐมนตรี สุวรรณสุจริตผู้ว่าการจังหวัดขอนแก่น ในนามของพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดก็ให้กำลังใจกับพี่น้องประชาชนในวันนี้นะครับ ในเบื้องต้นผมจะขออนุญาตเรียนเชิญท่านนายกเทศมนตรีเมืองบ้านต้นจากลำน้ำเชิญลำน้ำพองและก็ลำน้ำชี มาปีนี้มีปริมาณน้ำเก็บกักมากกว่าปีที่ผ่านมา 349 ล้านลูกบาศก์เมตรหรือว่ามีน้ำมากกว่าปีที่แล้วประมาณเกือบ 15% การน้ำในช่วงแล้งของปีนี้ทางด้านการขณะนี้สำหรับพืชฤดูแล้งเนี่ยในเขตชลประทานอาศัยโครงการสูบน้ำด้วยพลังไฟฟ้าซึ่งน้ำจากลำน้ำหลังนาไว้ปลูกพืชฤดูแล้งแต่ปีนี้เราสามารถสนับสนุนน้ำการแก้ไขปัญหาภัยแล้งทั้งในระดับจังหวัดอำเภอแล้วก็องค์กรปกครองส่วนท้องได้สำรวจหมู่บ้านเสี่ยงภัยแล้งโดยเฉพาะยิ่งน้ำอุปโภคบริโภค ไปแจกจ่าย เราแบ่งโซนนิ่งลดน้ำของที่ รับผิดชอบพื้นที่ไปแล้วเพราะว่าในทางปฏิบัติแต่ละหมู่บ้าน ระบบประปาหมู่บ้านจะ
ประปาส่วนภูมิภาคซึ่งในอดีตเมื่อปี 2539 เรามีอดีตสสท่านสุรชัยว่องจันยาเป็นผู้ผลักดันงบประมาณ 29 ล้านบาทมีต้นทุนเดิมตั้งแต่ปี 2527 โดยเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ได้เป็นคนริเริ่มในการก่อสร้างคลองส่งน้ำความยาว 7 กิโล 900 เมตรที่เราบริหารจัดการเองโดยเทศบาล นะครับและที่สำคัญออกเทศบัญญัติ เป็นสถานีสูบน้ำแก่งกระโดดเฉลิมพระเกียรติ ตามเอกสารเรื่องสีฟ้าครับ เหลือเงิน 6,740,000 บาททำให้เราประหยัดงบประมาณไปได้ 760,000 บาทนะครับเป็นของดีของพวกเราที่ท่านได้ปิดทองเมื่อสักครู่ ได้ศึกษาเรื่องนี้ถึงความเป็นไปได้จริงๆมี
ผู้ที่เกี่ยวข้องนะคะ วันนี้มาพร้อมเลยนะคะท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยท่านอธิบดีมาทั้ง4กรมเลยนะคะซึ่งเป็นหน่วยงานสำคัญค่ะก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณทางจังหวัดนะคะขอนแก่นนะคะแล้วก็พี่น้องประชาชนค่ะต้อนรับอย่างอบอุ่นค่ะนะคะแล้วก็จริงๆต้องเรียนว่าที่มาประชุมในครั้งนี้นะคะเราก็ได้มาประชุมเพื่อติดตามสถานการณ์เรื่องของภัยแล้งค่ะเพราะว่าวันนี้เราก็ได้เห็น ในส่วนของมหาดไทยนั้นได้มีการประกาศพื้นที่ภัยแล้งไปหลายจังหวัดทีเดียวนะคะก็เรียนว่าด้วยนโยบายการประกาศพื้นที่ภัยแล้งนั้นเราเริ่มให้มีการประกาศลงในลักษณะของรายละเอียดของอำเภอหรือตำบลหมู่บ้านเพื่อที่เราจะได้เข้าใจปัญหาที่เกิดจากภัยแล้งอย่างแท้จริงนะคะแต่ก็อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็เลยคิดมาเพื่อได้ฟังด้วยตนเองอีกครั้งหนึ่งว่าพื้นที่ในภาคอีสานซึ่งก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีพื้นที่ที่เพื่อเกษตรกรรมค่อนข้างเยอะนะคะแล้วก็มีปัญหาเรื่องของทั้งอุทกภัยทั้งน้ำท่วมและน้ำแล้งมากนะคะก็เลยได้โอกาสในการที่จะเข้ามาลงพื้นที่เพื่อติดตามการแก้ไขปัญหาต่างๆซึ่งสืบเนื่องมาตั้งแต่ของภาคเหนือที่เราได้มาประชุมกันนะคะก็เรียนว่าก่อนอื่นต้องขอชื่นชมจังหวัดขอนแก่นนะคะแล้วก็โดยเฉพาะ เทศบาลเมืองบ้านโต้นนะคะจริงๆแล้วก็ต้องเรียกว่าเป็นพื้นที่ที่มีการปรับตัว นอกเหนือจากเขตชลประทานเพราะว่าเนี่ยบางครั้งในพื้นที่เขตชลประทานเราก็สามารถที่จะให้ทางกรมชลประทานเข้าไปดูแลได้แต่พื้นที่นอกเขตนั้นก็เป็นสิ่งที่เราก็ต้องร่วมมือกันในการทำงานดังนั้นในส่วนของการปกครองปัญหาในเรื่องของภัยแล้งมากนะก็อาจจะมีบ้างในบางพื้นที่ก็เชื่อว่าในส่วนของการดูแลของทางผู้ว่าราชการจังหวัดนั้นก็คงจะทำงานลงไปในการดูแลพี่น้องประชาชนค่ะเพราะว่าเราก็ให้ความสำคัญไม่ว่าจะเป็นเรื่องของน้ำดื่มนะคะน้ำเพื่ออุปโภคบริโภคแล้วก็น้ำเพื่อการเกษตรค่ะ แต่สำหรับน้ำเพื่อการเกษตรนั้นก็เรียนว่า อย่างที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดได้เรียนว่าเราก็ได้เริ่มมีนโยบายในการที่จะทำในเรื่องของเกษตรโซนนิ่งเพื่อให้การทำภาคการเกษตรนั้นได้พี่น้องประชาชนจะได้มีการเพาะปลูกให้เหมาะสมกับพื้นที่ของสภาพดินน้ำนะคะแล้วเพื่อให้สามารถที่จะได้พืชผลผลิตที่ดีแล้วก็สุดท้ายนั่นคือรายได้ของพี่น้องประชาชนนั้นมีความต้องการแล้ววันนี้ก็จังหวัดขอนแก่นก็ได้ทำแล้วนะคะก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เราได้ติดตามเราได้ทำงานมาหลายเดือนแล้วนะคะก็ได้เห็นการพัฒนาในการที่จะพูดคุยกับพี่น้องประชาชนแล้วก็ปรับเปลี่ยนมาปลูกอ้อยนะคะซึ่งวันนี้จริงๆแล้วตลาดในเรื่องของการปลูกอ้อยนั้นก็เป็นที่ต้องการและขณะเดียวกันโรงงานปลูกอ้อยนะคะนอกเหนือจากการปลูกข้าวแล้วก็มาทำพืชผลอื่นๆแล้วก็ในอนาคตเนี่ยขณะนี้ก็มีการศึกษาในพืชผลผลิตด้านการเกษตรตัวอื่นที่เป็นขั้นตอนการปฏิบัติในราชการปกตินั้นก็ในหน่วยราชการนั้นก็สามารถที่จะนำไปพิจารณาตามขั้นตอนความเหมาะสมต่อไปนะคะแล้วก็เป็นเรื่องที่เราได้มีการอนุมัติเห็นชอบมาก่อน ที่ก่อนที่จะยุบสภาดิฉันเองก็จะได้อาศัยโอกาสนี้ในการติดตามงานให้ว่า